แม้ว่ามนุษย์เองนั้นจะยกอาณาจักรพระเจ้าคือแผ่นดินโลกที่ต้องการ ให้มนุษย์มาเป็นตัวแทนของพระเจ้าในการครอบครองเนี่ยเมื่อมนุษย์ยกให้อำนาจชั่วมืดผีวิญญาณชั่วไปเนี่ย พระเยซูคริสต์เองยึดกลับมาและในที่สุดเนี่ยพระองค์จะให้อาณาจักรแบบที่เคยสร้างในเอเดนนั้นเกิดขึ้นในโลกนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับและสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสังเกตว่าจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดพระเจ้ากำหนดและมันจะต้องสำเร็จเพียงแค่เราเดินไปแทร็กพระเจ้ามันจะไปสู่ความสำเร็จแน่นอน ผมอยากให้เราเองนั้นทุกคนนั้น กลับมาตระหนักและถามจริงๆว่าการดีที่พระเจ้าเองเริ่มต้นในชีวิตเราคืออะไรเพราะในที่สุดถ้าเราก้าวไปในวิถีพระเจ้าและเดินไปพร้อมพระองค์ไม่มีอะไรมันไม่สำเร็จหรอก พี่น้อง สมการสำหรับชีวิตคริสเตียน พระเจ้าบวกเรา เท่ากับ ความเป็นไปได้